อันนี้ก็อาหารอ๋ออันนี้
อันนี้ข้าว
ข้าว
นี่ไก่แยกไก่แยก
อันนี้ให้ให้แม่เขาฟักเองเนาะ
เอาเอามา
โอ้ตาฟักเองแล้วก็ให้ เอ่อให้แม่ฟักเองแล้วก็เอามาอนุบาลในรังอันนี้นะครับ อ๋อแล้วมันได้สายไฟนะ
ไม่ไม่
มันไม่เป็นไรบ่ตา
ไม่ไม่ไม่ค่อยเป็นไรเท่าไหร่ เอาผ้าเอาอะไรมาคลุมให้มันนิดนึง อย่าให้ลมมันกรู
อ๋อ โอ้เยอะนะเนี่ย
เยอะเดี๋ยวห้องหนึ่งมันอีกห้องหนึ่งอยู่ที่ปั๊มทางโน้นเยอะกว่านี้อีก
โอ้มีมีหลายที่
ครับครับ
มีที่ปั๊มด้วยแล้วก็ที่บ้านนี้ด้วย
ครับ ไปที่ปั๊มก็มีทั้งวัวทั้งหมูทั้งไก่อยู่นู่น
แล้วไก่เราขายไม่ได้เราทำไงตา
แต่ก็ขายได้ขายได้อยู่แต่ราคามันไม่ค่อยดี
มีคนมารับซื้อไหม
มีโลละหกสิบห้าโลละเจ็ดสิบ
โลละหกสิบถึงเจ็ดสิบบาท
ครับ
ใครใครมาซื้อตา
อ๋อมีพ่อค้าเขารับซื้อไปส่ง
พวกตะจอดหรือเปล่า
พวกเออพวกตะจอนแล้วก็พวกแถวบ้านตะนวง
อ๋อ
มีมีเขารับซื้ออยู่
แต่ราคาก็ลง
ราคาก็ก็ลงราคาก็ไม่ถึงร้อย
ครับ
แต่ก็พอเลี้ยง
แต่หกสิบบาทนี้อยู่ได้ไหมตา
ก็ก็ก็พอจะอยู่ได้ พอได้บ้างแต่ไม่ได้น้อย
แต่มันได้น้อยไม่เหมือนเมื่อก่อนนะ
อ่าเมื่อก่อนโอ้ยเป็นร้อยร้อยยี่สิบอะไรนี่นะ
แถวหมู่บ้านผมเขาบอกว่าไม่มีใครมาซื้อ
อืม
เขาก็ จัดการอัดตู้เย็นไว้สี่ห้าตัว หลายเจ้านะเห็นเขาทำนะ
ครับ
วันนี้ก็แวะมาเยี่ยมชมตาอีกนะครับวันนี้มาดูไก่บ้านวันก่อนไปดูไก่ไข่นะครับวันนี้มาดูไก่บ้าน
ไก่มันก็เลี้ยงไม่ยากถ้าทำทำซุ้มเลี้ยงไก่มันต้องซุ้มเลี้ยงที่แยกแต่ตัวใหญ่มันจะได้ไม่แย่งตัวน้อยก็เข้าไปกินเออนี่นี่เลย
อ่า มันเป็นช่องแบบนี้ได้
เออเข้าแต่ได้แต่ตัวน้อย
ตาไปซื้อเข้ามาบ่
ซื้อเข้ามาของตสารนี่แหละ
อ๋อตาสารเป็นคนทำ
ครับ อันนี้สำหรับแยกไก่ให้มันมันไล่กินอาหาร
อ๋อคือแบบว่า
เพื่อตัวใหญ่มันเข้าไปไม่ได้ไอ้ตัวน้อยมันก็โลดไปกิน
มันมันกินไม่ทันเนาะตัวเล็กมันกินไม่ทันตัวใหญ่ก็ให้เข้ามากินในนี้แต่ตัวใหญ่มันเข้ามาในช่องนี้ไม่ได้
ครับ ครับ
โอ้นี่ตาสารนี่ ทำสุ่มแบบนี้ขายด้วย วันนี้ก็ผ่านมาอีกแล้วนะครับแวะมาดูแป๊บหนึ่ง <laughs> ใช่ว่ามีเฉพาะตรงนี้ที่เดียวนะครับยังมีที่ปั๊มที่อะไรก็มีอีกนะครับ
ครับ
อ่ะให้ตาทำอะไรก็
อ่าทางนู้นทางนู้นจะเยอะกว่านี้
อ๋อทางนู้นจะเยอะกว่านี้เดี๋ยวมีเวลาจะแวะไปเยี่ยมชมที่ปั๊มนะครับ อ่ะวันนี้ก็แวะมาดูนิดนึงนะครับ แล้วก็มีเครื่องสับหญ้าแบบนี้ด้วย ครับวันนี้ก็แวะมาเยี่ยมชมตาแล้วก็ เดินเล่นนะครับดู ไก่ไข่ก็อยู่ฝั่งนู้นนะครับ แวะมาถามไทยตานะครับว่าการขายไก่เป็นยังไงนะครับแต่ตาก็ยังขายได้ แต่ว่าพ่อค้าคนซื้อก็จะมารับ ไม่ค่อยเยอะนะครับผมเคยถามตาจอดแล้ว นะครับ แต่เราก็ยังเลี้ยงกันต่อเรื่อยๆนะครับ เอาละครับวันนี้ก็ต้องลาเพื่อนๆไปอีกแล้วนะครับ สวัสดีครับ